สงครามโลกครั้งที่ 1 เกิดขึ้นระหว่างปี 1914 ถึง 1918 เป็นสงครามที่มีประเทศมหาอำนาจหลายประเทศรวมตัวกัน แบ่งออกเป็นสองฝ่ายหลัก คือฝ่าย Allies พันธมิตร รวมถึงประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส และรัสเซีย และฝ่าย Central Powers พันธมิตรกลาง ได้แก่เยอรมนี ออสเตรียฮังการี และอิตาลี บทบาทของอังกฤษในสงครามเป็นสำคัญ เนื่องจากอังกฤษมีการสร้างพันธมิตร และส่งกองกำลังไปยังหลายแนวหน้า ทั้งในยุโรปและต่างประเทศ อังกฤษได้ดำเนินการเปิดแนวรบทางทะเล โดยเฉพาะในช่องแคบอังกฤษ เพื่อควบคุมการขนส่งและจัดหาทรัพยากรให้กับกลุ่มพันธมิตร อังกฤษยังมีส่วนร่วมในการพัฒนายุทธศาสตร์การสงคราม เช่นการใช้เครื่องบินและรถถังในการรบ นอกจากนี้ อังกฤษยังเป็นแหล่งผลิตอาวุธและเสบียงที่มากมาย ทำให้สามารถสนับสนุนกองกำลังพันธมิตรได้อย่างต่อเนื่อง สงครามยังส่งผลกระทบต่อสังคมอังกฤษอย่างลึกซึ้ง การระดมทรัพยากรและการเกณฑ์ทหารทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจและสังคม เท่าที่ผ่านมาอังกฤษได้มีบทบาทสำคัญในการสร้างเสถียรภาพให้กับยุโรปหลังสงคราม ทำให้ชื่อของประเทศยังคงมีอิทธิพลในเวทีโลกตลอดมา